ลรจีผู้ร่วมก่อตั้งแปรวินโนนาคุณชัยรัตน์แสงจันทร์รองผู้อำนวยการย่านยุทธศาสตร์และบริหารองค์กรสุวนความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์องค์การมหาชนผู้บริหารและอาจารย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์และผู้มีเกียรติทุกท่านทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ การสนับสนุนในการพัฒนาง,งานวิจัยและนวัตกรรมทําให้เกิดองค์ความรู้ที่มีประโยชน์และก็สามารถต่อยอดงานวิใจัยให้มีศักยภาพในการที่จะนาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ตลอดจนสร้างความร่วมมือระหว่างน่วยงานของภาครัฐและเอกชนซึ่งอะไรเความดีที่ได้ภาคเอกชนคือบริษัทวินโนนาคอสเมติกจำกัดใช้สิทธิผลงานเรื่องจุิซีโปรไบโอติกสายพันธุ์ตัวบาซิลัสพารพาแค,คาสยาย เป็น SMC 3 9มิอันจะก่อให้เกิดที่พึ่งพาทางเทคโนโลยีที่มีอยู่ภายในประเทศซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสร้างความเข็งแขร่งให้กับมาหาวิทยาลัยและภา,าคอุตสาหกรรมในประเทศด้วยโปรไบโอติกเป็นจูนิีที่มีประโยชน์เมื่อได้รับปริมาที่เพียงพอก็จะเป็นคนดีต่อสุขภาพซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโปรเบลติกเองเนี่ยมีการทำวิจัยมากนะครับ ประมาณเกือบ20ปีแล้วเริ่มต้นตอนนี้เนี่ยการที่เราใช้แอนติบอดชิลัสในการที่จะมาเพิ่มจำนวนให้อยู่ในลอไส้เพราะเหตุจากการที่เวลาที่คนเราเกิดอาการท้องเสียหรืออุจรารร่งเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทําให้เราต้องไปกินยาแอนติบอดิล้วและการ,ราท,าาทับท้าอยาแอนติบอดิลที่ที่ไม่ครบโดสเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการดื้อยาต่อ ที่สองก็คือว่าการที่เราได้แลโตบาซิลัสมาเนี่ยในการวิจัยส่วนใหญ่เนีย่นยจะเป็นของต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเชื้อมันไม่ได้ไม่ได้ดีสําหรับคนไทยหรือชาวเอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราคพบเชื้อตัวนี้ขึ้นมานะครับในสายพันธุ์ใหม่ที่เป็นสายพันธุ์ในไทยเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของร่างกายเพราะว่าแลกตัวแบคทีเรีเวลาที่เรากินเข้าไปในกลุ่มของโปรตีน จะทําให้ลดเรื่องของการเสพได้น,นะครับพอมันเพิ่มจํานวนมากขึ้นเนี่ยไอ้เชื้อที่มันเป็นปัญหาอยู่มันก็จะถูกแบนลงไปหรือว่าวดจํานลงไปก็จะทําให้สามารถรักษาการท้องร่วได้นี้จะเหตุผลที่ประโยชน์ของโปรไบโอติกเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งที่สามารถนํามาใช้ในกรณีของคนไข้ที่เป็นอาการท้องเสียหรือท้องรวมได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยมันยังช่วยลดเรื่องการสะสมของไข,งขมันได้นะครับ เรื่องการอักเสบต่างๆที่บอกแล้วครับสมดุลแล้วก็เชื้อตัวนี้นมันมีในรายชื่อของออยที่เราสามารถที่จะนามาใช้ในการผลิตได้ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นครั้งแรกของการนาบุเบลเต์สายพันธุ์ไทยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของงานวิจัยของมายาเทศรีน่าโกนิลโลที่อนุญาตให้พิบัตให้สิทธ,ทธิและการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อน,นาไปใช้ประโยชน์สุขภาพต่อไปนะครับขอบคุณรนะับ